ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
ภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการภาษาอังกฤษในยุคดิจิทัลนะคะ คุณผู้ฟังคะ อย่างที่เราพบกันมาแล้ว สอง สัปดาห์นะคะ รายการนี้ต้องการนำเสนอภาษาอังกฤษนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัลนะคะ หลายๆท่านใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าใช้เทคโนโลยีต่างๆในยุคดิจิทัลมาอย่างมากมายนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะทราบหรือบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเทคโนโลยีหรือดิจิทัลนั้นนะคะ มีการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านภาษาอย่างมากนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมารู้จักกับคำหนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ฟังน่าจะรู้จักแอปพลิเคชันนี้เป็นอย่างดีนะคะ แอปพลิเคชันนี้ก็คือ Instagram นั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังคะ Instagram นั้นนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่เรารู้จักกันดีนะคะ แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า Instagram นั้นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีคำที่เกิดขึ้นจาก Instagram มากมายหลายคำด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยนอกจากคำว่า Instagram แล้วเราจะมารู้จักคำว่า Instagrammer นะคะ Instagrammable นะคะ แล้วก็ Instagram - Worthy นะคะ เริ่มจาก Instagram เลยนะคะ Instagram นั้นคุณผู้ฟังรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ว่าคือแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ที่ใช้สำหรับการแชร์รูปภาพหรือวิดีโอนะคะ ที่พร้อมให้บริการทั้งบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของ iPhone หรือ Android ก็ตามนะคะ ทั้งนี้ผู้ใช้ Instagram เนี่ยนะคะ สามารถอัปโหลดรูปภาพนะหรือวิดีโอเนี่ยแล้วก็แชร์นะคะ หรือแบ่งปันให้ผู้ติดตามของตนเอง หรือให้กลุ่มเพื่อนที่ตัวเองเลือกไว้ใน Account ของตัวเองหรือบัญชีของตัวเองนั้นรับชมได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ใช้เนี่ยเราเองเนี่ยยังสามารถที่จะสามารถมองเห็นสามารถดูหรือแสดงความคิดเห็นหรือกดถูกใจคอมเมนต์หรือโพสต์ต่างๆที่เพื่อนของเราแชร์บน Instagram ได้อีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ Instagram เนี่ยเขามีข้อกำหนดนะคะว่าคนที่ใช้เนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะสามารถที่จะสร้างบัญชีได้ด้วยตนเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันนะคะ แล้วก็เป็นการดูแล การใช้ Instagram นะคะ สำหรับ ผู้ที่ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ Instagram นั้นนะคะ อย่างที่ทราบไปแล้วนะคะว่า Instagram เป็น แพลตฟอร์มที่ใช้เป็นอย่างมากเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะในบ้านเราก็ใช้เป็นอย่างมากแล้วก็หลายคนก็ติดตาม Instagram ของไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงที่เราชื่นชมหรือว่า Celebrity หรือว่าคนดังต่างๆนะคะแล้วก็เราก็จะได้เห็นภาพเห็นวิดีโอนะคะหรือว่าหลายคนก็ติดตามไม่ว่าจะเป็น นักถ่ายภาพนะคะหรือว่าอาหารรูปภาพต่างๆที่ชื่นชอบนะคะแต่ละคนก็จะมีแนวในการที่จะดู Instagram ตามที่ชอบไปนะคะซึ่งเราก็จะกด follow ใช่ไหมคะหรือว่ากดติดตามคนที่เราชื่นชอบนะคะ คุณผู้ฟังคะคำที่น่าสนใจคำหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้น หลังจากที่มีการใช้ Instagram ก็คือ Instagrammer นะคะ Instagrammer นั้นนะคะก็เกิดจากคำว่า Instagram เนี่ยค่ะแล้วก็เติม er เข้าไปนะคะก็กลายเป็นคำว่า Instagrammer นะคะส่วนต่อท้ายที่เป็นตัว er นะคะที่เราออกเสียงว่าเออนั้นนะคะใช้เพื่อสร้างคำนามนะที่ระบุถึงบุคคลหรือสิ่งที่กระทำการนะคะหรือมีลักษณะเฉพาะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังคะสงสัยไหมคะว่าคำว่าเออเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันคำที่ใช้เพื่อบอกว่าสร้างคำนามที่ระบุบุคคลเนี่ยใช้ได้หลายคำด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ นะคะหรือ โอ อาร์ หรือแม้บางครั้งก็เจอแบบ เอ อาร์ ด้วยนะคะทั้งสามตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ โอ อาร์ หรือ เอ อาร์ นะคะล้วนแต่ใช้เพื่อสร้างคำนามที่หมายถึงบุคคลหรือสิ่งของที่กระทำการนั้นๆนะคะ ในสามคำนี้นะคะ อี อาร์ เนี่ยเป็นคำที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็เจอบ่อยที่สุดนะคะรองลงมาก็คือ โอ อาร์ นะคะแล้วก็ เอ อาร์ นั้นพบได้น้อยที่สุดนะคะ คำว่า Instagrammer นั้นนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณผู้ฟังจะต้องเติมตัว M หลังคำว่า Instagram ก่อนที่จะเติม อี อาร์ เพราะฉะนั้นคำว่า Instagrammer ก็เลยสะกดด้วย I N S T A G R A M แล้วก็ใส่ M ไปอีกตัวหนึ่งก่อนที่จะขึ้นด้วย อี อาร์ นะคะ I N S T A G R A M M E R นะคะ Instagrammer นะคะถามว่าทำไมต้องมีตัว M เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะหลายท่านเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเติม อี อาร์ บางครั้งเติมได้เลยหรือว่าบางครั้งต้องใส่พยัญชนะตัวสุดท้ายเข้าไปก่อนหนึ่งตัวก่อนที่จะ ใส่ อี อาร์ นะคะหรือ โอ อาร์ นั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนท้ายของคำว่า Instagram นั้นนะคะคำว่า gram นะเป็นสระเสียงสั้นนะคะตามด้วยพยัญชนะตัวสะกดตัวเดียวนะคะดังนั้นจึงต้องเติมพยัญชนะตัวสะกดนะก็คือตัว M นะในคำว่า gram ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อนที่จะต่อท้ายด้วยตัว อี อาร์ นะคะก็คือเป็น Instagrammer นะคะคำว่า Instagrammer นั้นนะคะบรรจุในพจนานุกรมที่เป็น ทางการแล้วนะคะ ความหมายที่นำมาฝากกันมาจาก Cambridge Dictionary นะคะคำจำกัดความของคำว่า Instagrammer นั้นคือ someone who regularly shares images or other things such as video or text on the social media service Instagram นะคะ เพราะฉะนั้น Instagrammer แปลเป็นภาษาไทยจากคำจำกัดความเมื่อกี้นะ ก็หมายถึงบุคคลที่ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Instagram อย่างสม่ำเสมอนะคะ เน้นว่าอย่างสม่ำเสมอเราถึงจะเรียกว่าเป็น Instagrammer นะคะ โดยมักมีการโพสต์ภาพหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะงานอดิเรก หรือเนื้อหาที่น่าสนใจนะหรือที่ตนเองสนใจ ซึ่งอาจสร้างการติดตามจากผู้ใช้งานอื่นๆนะบางครั้งก็ใช้ช่องทางนี้เพื่อสร้างรายได้จากการโฆษณาหรือว่าการเป็น partner นะหรือว่าการเป็นคู่ค้ากับแบรนด์ต่างๆด้วยนะคะ Instagrammer นั้นนะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังจำไว้เลยนะคะว่าคำว่า Instagram นั้นเป็นชื่อเฉพาะนะคะ พอมาใช้เป็นคำนามเป็น Instagrammer นั้นนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขึ้นต้นด้วยตัว I ตัวใหญ่นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเป็นตัว I ตัวเล็กเด็ดขาดนะคะ เวลาคุณผู้ฟังจะใช้คำว่า Instagrammer ก็ต้องใช้ตัว I ตัวใหญ่นะคะ ตัวอย่างของการใช้คำว่า Instagrammer นะคะ ประโยคที่หนึ่งก็คือ If you are planning a trip to London, here are ten top London Instagrammers to follow นะประโยคนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไปลอนดอนแล้วแล้วก็นี่คือ Instagrammer หรือผู้ใช้ Instagram ที่ได้รับความนิยม สิบ อันดับแรกนะในลอนดอนเลยที่คุณจะต้องติดตาม แสดงว่าเขาจะต้องนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับลอนดอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตาม Instagrammer คนนี้อย่างนี้นะคะ หรือประโยคที่สอง She's a well-known chef and food Instagrammer นะคะ เธอเนี่ยเป็นเชฟนะหรือว่าเป็นคนทำอาหารนะคะที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็น Instagrammer ทางด้านอาหารเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ Instagram เป็นประจำนะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ใช้ Instagram ในการแสดงหรือว่าโพสต์ภาพอาหารของเธอนั่นเองนะคะ หรือประโยคที่สามนะคะ Jessie is an Instagrammer with one hundred thirty thousand followers นะ Jessie เนี่ยเป็น Instagrammer ที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น Instagrammer นะ บางคนเนี่ยมีผู้ติดตามเป็นล้านเลยนะคะ คุณผู้ฟังจำไว้ให้ดีๆเลยนะคะว่าถ้าจะใช้คำว่า Instagrammer เนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยตัว I ใหญ่เท่านั้นนะคะ คุณผู้ฟังคะคำต่อมานะคะที่เราพบกันนะคะ นอกจากการใช้ Instagram เป็น Instagrammer แล้วเนี่ย มีคำที่น่าสนใจนะที่อีกคำหนึ่งนะก็คือคำว่า Instagrammable นะคะ Instagrammable ก็มาจากคำว่า Instagram อีกเช่นเดิมนะคะ มาบวกด้วยคำว่า able นะคะ คำว่า Instagrammable นั้นนะคะคำต่อท้ายคำว่า able เนี่ยนะคะ แปลว่ามีความสามารถนะคะ หรือมีคุณภาพของสิ่งนั้นนะคะ เราใช้คำว่า able หรือ able นะคะ ในที่นี้คือ able นะคะ เพื่อสร้างคำคุณศัพท์จากเดิมนะคะคำว่า Instagram หมายถึงแอปพลิเคชัน Instagram Instagrammer หมายถึงผู้ที่ใช้ Instagram นะคะคำว่า Instagrammable นะคะ ถูกเปลี่ยนคำแล้วนะคะ Instagrammer เป็นคำนามนะคะ Instagrammable เป็น adjective นะ หรือเป็นคำคุณศัพท์นะคะ คำต่อท้ายที่ ใช้เพื่อบอกความสามารถนะคะ หรือว่าบอกว่ามีคุณภาพเนี่ย จริงๆไม่ได้มีแต่ able นะคะ แต่มี ible ด้วยนะ มีอีกคำหนึ่งคือคำว่า ible นะคะ ใช้เพื่อสร้างคำคุณศัพท์ที่มีความหมายว่าสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้นะคะ ทีนี้มาดูหลักการใช้นิดหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟังคะว่าเราจะใช้ able หรือ able เมื่อไหร่นะคะ บางครั้งเนี่ยยากมากเลยนะ คุณผู้ฟังหลายคนก็งงว่า เอ๊ะ จะใช้ able หรือ able ยังไงดี เริ่มที่ง่ายๆก่อนเลยนะคะ able เนี่ยนะ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท english club dot com นะ เขาอธิบายไว้ว่าคำว่า able นั้นนะจะใช้สำหรับคำที่มีต้นกำเนิดจากภาษาละตินเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอยู่เพียงไม่กี่คำนะ เขาระบุว่ามีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คำนะคะ เพราะฉะนั้นคำใหม่ๆนะก็จะไม่ใช้คำว่า able เพราะว่าคำว่า able นั้นถูกใช้เพื่อต่อท้ายคำที่มีต้นกำเนิดมาจากภาษาละตินเท่านั้นนะคะ ส่วนคำว่า able นั้นนะคะ สามารถใช้นะมีไว้สำหรับใช้อันที่หนึ่งก็คือใช้กับภาษาละตินบางคำ อย่างเช่นคำว่า dependable ที่แปลว่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือคำที่ไม่ใช่ภาษาละตินนะ คำดั้งเดิมไม่ใช่คำภาษาละตินนะ อย่างเช่นคำว่า new นะคะ renew ก็หมายถึงทำใหม่ใช่ไหมคะ พอใส่ able เข้าไป renewable ก็แปลว่าทดแทนหรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันที่สามก็คือเมื่อเป็นคำใหม่เลยนะ ถ้าเป็นคำใหม่หรือคำสมัยใหม่เลยเนี่ย เราใช้ able ต่อท้ายเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า network ที่แปลว่าเครือข่าย นะคำว่าเครือข่ายเนี่ย พอเติม able เข้าไปก็เป็น networkable หรือแปลว่าสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้นะคะ อันนี้เอามาจาก english club dot com นะคะ ทีนี้พอกลับมาที่ Instagrammable ของเรานะคะคำว่า Instagrammable เช่นเดียวกับ Instagrammer เลยนะคะ ก่อนที่จะเติม able อย่าลืมใส่ตัว m ลงท้าย ก่อนนะถึงจะเติม able ต่อท้ายอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเนื่องจากคำว่า gram นั้นเป็นสระเสียงสั้นแล้วก็ลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวสะกดตัวเดียวนะคะดังนั้นจึงต้องเติมพยัญชนะตัว m อีกตัวหนึ่งก่อนที่จะเป็น Instagrammable นะคะคำจำกัดความของคำว่า Instagrammable นั้นนะคะใน Cambridge Dictionary นะคะมีการบัญญัติศัพท์คำนี้เอาไว้ใน Dictionary เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถือเป็นคำทางการได้นะคะความหมายที่ปรากฏบน Cambridge Dictionary นั้นคำว่า Instagrammable นะคะหมายถึง attractive or interesting enough to be suitable for photographing or posting on the social media service Instagram นะคะความหมายภาษาไทยก็คือแปลว่าน่าสนใจนะหรือน่าสนใจพอหรือเหมาะที่จะถ่ายภาพและโพสต์บนโซเชียลมีเดีย Instagram นั่นเองนะคะตัวอย่างนะคะการใช้คำว่า Instagrammable นะคะก็คือ the view from the top is very Instagrammable นะคะก็หมายถึงว่าโอ้ยวิวบนชั้นบนสุดนะหรือบนยอดเนี่ยน่าเอาลง Instagram มากเลยนะคะเราก็ใช้แบบนี้ประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะหรือ the pink decor makes this restaurant extremely Instagrammable นะคะการตกแต่งร้านอาหารด้วยสีชมพูเนี่ยทำให้ภาพน่าลง Instagrammable มากๆเลยนะคะหรือตัวอย่างประโยคที่สามนะคะ Here are some of your most Instagrammable Halloween look นะคะลุคเนี้ยของคุณเนี่ยน่าลง Instagram มากที่สุดเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้ประโยคของ Instagrammable นะคะนี่คืออีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ Instagrammable นะคะนอกจากคำว่า Instagrammable แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคะเรายังสามารถพบคำอื่นที่มีความหมายนะคะเหมือนกับคำว่า Instagrammable ได้อีกนะคะก็คือคำว่า Instagram worthy หรือ Insta worthy นะคะคุณผู้ฟังคะคำใหม่มาอีกแล้วค่ะเมื่อกี้เรารู้จักคำว่า able หรือ able ที่แปลว่ามีสามารถที่จะทำได้นะคะแต่พอเป็นคำว่า worthy นะคะเป็นคำคุณศัพท์นะใช้เพื่อใช้เป็นคำคุณศัพท์นะแปลว่ามีคุณค่าหรือมีความสำคัญหรือเนื่องจากมีคุณสมบัติหรือมีความสามารถนะคะที่จะทำสิ่งนั้นได้หรือได้รับคำชมที่จะทำสิ่งนั้นได้อย่างเช่นคำว่า trustworthy ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแปลว่าเชื่อถือได้นะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นนะในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพบคำว่า Instagram worthy หรือว่า Insta worthy ได้ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่า Instagrammable ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลายคนเนี่ยในปัจจุบันนะคะคำว่า Instagram worthy หรือว่า Insta worthy เนี่ยนะคะ ยังไม่ถูกบรรจุในพจนานุกรมนะคุณผู้ฟังคะ ต้องย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ในพจนานุกรมอย่างเป็นทางการเนี่ยยังพบได้แค่คำว่า Instagrammable นะคะ แต่ในโลกโซเชียลปัจจุบันถ้าคุณผู้ชม ลองใส่คำว่า Insta worthy หรือว่า Instagram worthy ลงไปเนี่ยจะพบ การใช้อยู่มากมายเลยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่ามีคุณค่าพอนะคะ หรือสมควรได้รับการ โพสต์ลงบน Instagram หรือว่ามีความหมายหรือมีคุณค่าพอที่จะทำให้โพสต์ลงบนสื่อโซเชียลมีเดียได้นะคะ ซึ่งคำว่า Instagram worthy หรือว่าคำว่า Insta worthy นะ โดยเฉพาะคำว่า Insta worthy เนี่ยนะคะ สามารถพบการเขียนได้ทั้ง สาม แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนแบบ Insta worthy แบบที่มีขีดกลางนะคะ หรือ Insta worthy แบบแยกคำเลย Insta หนึ่งคำ แล้วก็ worthy หนึ่งคำ หรือแม้กระทั่งเขียนติดกันเลยนะคะว่า Insta worthy เขียนติดกันไปเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เรียนคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะ ว่าเนื่องจากคำนี้เป็นคำใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ จึงยังมีการใช้ที่หลากหลายนะคะ สามารถเขียนได้หลากหลายรูปแบบ และปัจจุบันนี้ยังไม่ถูกบรรจุในพจนานุกรมภาษาอังกฤษที่เป็นทางการนะคะ ต้องเรียนว่าภาษาอังกฤษในปัจจุบันนั้นในโลกดิจิทัลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะคำว่า Instagram worthy หรือ Insta worthy นั้นยังไม่ปรากฏบนพจนานุกรมอย่างเป็นทางการ แต่ว่าคำที่พบที่สามารถใช้เกี่ยวข้องกับคำว่า Instagram นั้นที่พบอย่างเป็นทางการคือคำว่า Instagrammable นะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของทางรายการหมดแล้วนะคะ หวังว่าวันนี้ Instagram จะนำคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนั้นก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังที่จะได้รู้จักคำว่า Instagrammer นะคะ Instagrammable Instagram worthy นะคะ แล้วก็ Insta worthy แล้วก็ เป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วค่ะ วันเสาร์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ